การเป็นนักเรียนภาษาที่ดีควรจะมีอะไรบ้างนะคะ นักเรียนหลายคนถามว่า เอ๊ะทำยังไงจะจำคำศัพท์ได้ทำยังไงจะเก่งภาษาอังกฤษนะคะ มาลองดู เจ็ด ข้อนี้นะคะว่าเรามีครบกันหรือยังหรือว่าเรามีข้อไหนบ้างนะคะ The Good Language Learner นะคะ ข้อหนึ่งนะคะ I look at my work after class นะคะพอเราเรียนเสร็จแล้วนะคะเราก็ไปดูเอกสารหรือว่าอะไรก็ตามที่เราเรียนมา and study any new materials again ถ้าเกิดเป็นอะไรที่ใหม่เนี่ยเราก็ไปทบทวนอีกรอบนึง เรียนแล้วทบทวนกันหรือเปล่าคะ ข้อ สอง นะคะ I have a vocabulary book to write new words in ฉันเนี่ยมีสมุดจดคำศัพท์มีกันไหมเอ่ยเนี่ยสมุดจดคำศัพท์นะคะอ่าจะเป็นเล่มใหญ่ก็ได้หรือว่าเล่มเล็กแบบนี้ก็ได้นะคะ เอาไว้เขียนคำศัพท์ใหม่ๆนะคะ to write new words in มีไหมเอ่ย ข้อ สาม นะคะ I practice using the new vocabulary and don't just remember the meaning ข้อนี้สำคัญมากเลยนะคะสำหรับคนที่อยากจะจำคำศัพท์ใหม่ๆ เขาบอกว่าฉันเนี่ยเอาคำศัพท์ใหม่เนี่ยมาฝึกใช้ and don't just remember แล้วก็ไม่ใช่แค่จำความหมายอย่างเดียวนะคะเอาไปใช้ด้วยเอาไปใส่ประโยคด้วยนะคะ ข้อที่ สี่ ค่ะ I read English outside the classroom อ่านี่ก็ยิ่งสำคัญเลยนะคะฉันอ่านภาษาอังกฤษเวลาอยู่นอกห้องเรียนนะคะไม่ได้เรียนเฉพาะในห้องใช่ไหมเราต้องแบบศึกษาเพิ่มเติมก็จะยิ่งเก่งเร็วขึ้นนั่นเองนะคะอ่ะมาดูข้อ ห้า ครูหนุนบังขอกระเถิบนิดนึง <laughs> ข้อ ห้า นะคะ I listen to English outside the classroom ได้ทำกันไหมคะ เวลาอยู่นอกห้องเรียนนะคะ เราก็จะต้องฝึกฟังภาษาอังกฤษจากสิ่งที่เราชอบก็ได้ หรือว่าสิ่งที่เรียนไปก็ได้นะคะนะถ้าเรายิ่งทบทวนก็จะยิ่งเก่งขึ้นนั่นเอง ข้อ หก นะคะ I check my work for mistakes นะคะ ก็เอางานตัวเองนะ สิ่งที่เราเรียนไปหรือว่าถ้าเกิดเรามีการแต่งประโยคอะไรก็ตามนะคะ ลองเอามาตรวจสอบ for mistakes ตรงไหนที่มันมีความผิดพลาดนะคะ mistakes แปลว่าผิดพลาดนะ ก็มาตรวจสอบดูว่า เอ๊ะ ถูกหรือยัง สะกดถูกไหม grammar ถูกต้องไหม ตามที่เรียนไปหรือเปล่านะคะอ่าข้อ เจ็ด นะคะ I practice new grammar with a self-study book or online นะคะ I practice ก็คือฉันฝึก grammar ใหม่ๆ ด้วยการเรียนด้วยตัวเอง อ่านหนังสือ self study book ก็คือเป็นหนังสือที่สามารถเรียนด้วยตัวเอง or online หรือว่าอะไรก็ได้ที่เราสามารถไปเรียนด้วยตัวเองได้ออนไลน์นั่นเองนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ใน เจ็ด ข้อนี้เรามีครบทุกข้อไหม หรือว่ามีข้อไหนบ้างพิมพ์บอกครูหนุนไว้หน่อยนะคะ แล้วก็ เจ็ด ข้อนี้เป็นสิ่งที่ควรจะทำนะคะ แนะนำให้ไปทำเราจะเก่งภาษาอังกฤษเร็วขึ้นแน่นอนนะคะ ถ้าอยากเรียนภาษาอังกฤษกับครูหนุนก็กดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าเองจ้า บาย